มาดูดวงรายสัปดาห์คนเกิดวันเสาร์ตั้งแต่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ มาดูซิวันเสาร์อาทิตย์นี้มี guideline อะไรขึ้นมาบ้าง เจ้าชะตาฮึบ อาหา เดินทางงานมาเชียว โอ้มีเกณฑ์เดินทางนะคะ วันเสาร์นะ มีเกณฑ์เดินทางบางทีก็เดินทางด่วนๆด้วยนะเนี่ย โอ้เขาเน้นเรื่องงานเนาะวันเสาร์เนาะโอ้โห งานเด่นมากเลย วันเสาร์ ฮึบ ฮึบ เออไพ่ใบสรุปมีการชั่งใจมีการหมุนมีการลังเลนะคะ เรื่องของงานของชาววันเสาร์ ไพ่ของธาตุไฟขึ้นมาเต็มเลยนะคะจริงๆมีไฟในเรื่องของการทำงานเน้นและให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องงานค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่างานมันไม่ค่อยได้ดั่งใจของชาววันเสาร์นะคะรู้สึกกลุ้มใจเรื่องงานนะคะงานไม่ค่อยได้ดั่งใจอย่างที่คิดจริงๆแล้วชาววันเสาร์เนี่ยคือวาดฝันวาดหวังเกี่ยวกับงานไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ ว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้แต่ว่ามันไม่เป็นอย่างที่ใจหวังนะคะ คนที่สมัครงานทิ้งไว้คงต้องรอก่อนนะคะที่รักนะถ้าหากใครที่มีเกณฑ์ว่าอยากจะไปทำงานต่างประเทศหรือว่าไปทำงานที่อื่นที่ไกลหรือจะต้องมีคนเขาเรียกว่าอะไรนะการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยอย่านะคะอย่าพึ่งนะเพราะว่ามีเกณฑ์ว่าจะถูกหลอกถูกลวงนะ นะคะ อืมการเงินการเงินของชาววันเสาร์จริงๆแล้วเนี่ยมีเกณฑ์ว่าเหมือนจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะแต่มันไม่เป็นตามที่คุยไม่เป็นไปตามการตกลง นะคะเพราะว่า มันมีความ เขาเรียกว่าอะไรไม่จริงใจอยู่ในนั้นนะคะของชาววันเสาร์นะ เออมันมีการมุสามันมีการแบบว่าหลอกลวงกันอยู่ในนั้นก็เลยไม่เป็นอย่างที่คาดเดาคาดหวังเอาไว้ของชาววันเสาร์นะคะ อืมชาววันเสาร์อาทิตย์นี้นี่จะคิดเรื่องงานแบบเขาไอเดียจะกระฉูดมากๆเลยเรื่องงานนะ เรื่องการเงินยังคงต้องหมุนอยู่นะคะชาววันเสาร์จ๋ายังคงต้องมีการ plan มีการวางแผนแล้วก็หมุนอยู่อาทิตย์นี้นะยังมีความเครียดเรื่องการเงินอยู่ระวังจะมีค่าใช้จ่ายด่วนๆนะคะในบางท่านอาจจะมีการซ่อมบ้านแปลงเรือนนะคะหลังคาร้าว น้ำ ฝ้าเพดานมันน้ำมันซึมหลังคารั่วพื้นทรุดอะไรอย่างนี้นะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการดูแลปรับปรุงเรื่องของบ้าน นะคะแล้วก็เรื่องของรถเรื่องอะไรแบบนี้นะคะ อืม งานเงินความรักความรักของชาว <laughs> ชาววันเสาร์ เอาอีกแล้วชาววันเสาร์มีความกลุ้มใจนะคะมีความ ตัดใจไม่ขาดเกี่ยวกับ รักแทรกรักซ้อนนะคะมีความตัดใจไม่ขาดเกี่ยวกับรักแทรกรักซ้อน นะมันมีเรื่องของ บ้านเล็กบ้านน้อยบ้านหนึ่งบ้านสองนะคะชาววันเสาร์มีความเครียดความคิดถึง นะคะ สำหรับรักซ้อนนะ อืมหรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือชาววันเสาร์อาจจะจับได้ว่าคนของเราหรือแฟนของชาววันเสาร์นะคะมีกุ๊บมีกิ๊บมีรักซ่อนรักแอบนะคะอาจจะมีความกุ้มใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เออเสียใจทะเลาะกันค่อนข้างที่จะรุนแรงว่า เอ่อถูกโกหกหรือว่าไปจับได้ว่าแฟนมีคนอื่นนะคะมีการสับรางอะไรกันแบบนี้นะคะอาจจะจับได้แบบนี้แล้วก็มีความเครียดจนนอนไม่หลับเลยนะคะส่วนคนโสดโสดก่อนเลยจ้ะที่รักใครจะมาขายฝันใครจะมาขายขนมจีบยังไงอย่าพึ่งนะคะเพราะว่าเจอรักซ้อนแน่ๆนะคะ นะ อืมบางคนชาววันเสาร์เนี่ยกลางคืนนอนร้องไห้เลยนะคะน้ำตาร่วงเลยเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะที่ถูกคนรัก หลอกลวงหรือว่าโกหกนะคะนะมีเกณฑ์แบบนี้ก็จะมีการส่องบางคนก็จะคิดจะไปมูเลยนะคะน่าจะไปมูเลยนะคะนะรักกูหลงกูอะไรอย่างนี้นะคะนะเออนะมีเกณฑ์อย่างนี้ขอโทษนะคะถ้าพูดไม่เพราะนะเพราะว่าไพ่เขาขึ้นมาแบบนี้เนาะ บรรยากาศหน้าไพ่ สุขภาพสุขภาพน้ำเลือดน้ำเหลือง ไม่ดีภูมิแพ้ นอนไม่หลับใครที่เป็นความดันให้ตรวจเช็คบ่อยๆนะคะระวังความดันจะขึ้นนะ มีปัญหาเรื่องความดันปวดแข้งปวดขาอารมณ์ไม่ดีแล้วก็เกี่ยวกับอวัยวะช่วงล่างใครเป็นริดสีดวงเป็นอะไรอะไรอย่างนี้ต้องเอ่อ ต้องต้องรีบทานยาต้องรีบรักษานะคะนะ อืมข้อมือข้อเท้านะคะใครที่มีศาลพระภูมิอยู่ที่บ้านให้ตรวจตราดูหน่อยว่านางรำแตกหักเสียหายไหมหลังคามีอะไรแตกหักหรือเปล่าพื้นทรุดหรือเปล่าถ้ามีก็ซ่อมแซมให้ดีเพราะว่าจะได้นำโชคนำลาภเข้ามานะคะ เอ่อสื่อนำโชคโชคไม่ค่อยเด่นนะคะนะสื่อนำโชคได้แก่ เอ่อเลขจากความฝันเลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ระวังเลขจะสลับกลับกันนะคะ เลขหน้าไพ่มี เจ็ด สอง เจ็ดสองอะไรเจ็ดสองเก้า หนึ่งห้าสอง แล้วก็หนึ่งหกนะคะสีนำโชคได้แก่สีสีเทาสีเหลืองและสีเขียว สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาทิตย์นี้ที่ถูกโฉลกกับชาววันเสาร์ได้แก่เจ้าแม่ทับทิมพระแม่กวนอิม องค์ท้าวเวสสุวรรณ นะคะ นะ คืนนี้อาจจะช่วงนี้อาจจะฝันถึงผีถึงวิญญาณอะไร หรือว่าคนที่จากไปหน่อยนะคะชาววันเสาร์นะ นะคะนี่คือดวงคนวันเสาร์ค่ะ